สวัสดีครับ อยู่กับยูนชาแนลนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูเครื่องดักแมงจีซอนนะครับ หากท่านใดสนใจที่จะซื้อนะครับ เครื่องดักแมงจีซอนตรงหน้านี้ก็คือครบชุดนะครับ ครบชุด มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าชิ้นนะครับผม ห้าชิ้น อันดับแรกก็จะเป็น power นะครับ power หรือขยายเสียงนะครับผม power ขยายเสียง ขนาด หกร้อย วัตต์นะครับผมข้างละ สามร้อย วัตต์นะครับ ข้างละ สามร้อย วัตต์ แล้วก็ เอส ดี Memory Card นะครับ อันนี้โหลดเสียงแมงจีซอนใส่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่สามารถหาซื้อตามร้านช่างทั่วไปได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ไฟนะครับ หลอดไฟ จะใช้หลอดไฟแบบนี้หรือว่าจะใช้เป็นหลอดไฟแบบหลอดไฟฉายก็ได้นะครับ ไฟส่องธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายจะเป็นอ่า <coughs> ฮอนนะครับฮอนปากฮอนนะครับ ต่อไปจะมาบอกราคานะครับรีวิวรีวิวราคานะครับ อันนี้ซื้อมาจากช่องจอมนะครับ ผมแอมอ่า power สามร้อย วัตต์ ข้างละ สามร้อย วัตต์นะครับ เป็น หกร้อย วัตต์นะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ อันนี้ซื้อจากช่องจอมนะครับ ผม หกร้อย บาท ถ้าสั่งซื้อทางเน็ตก็ราคา หกร้อย บาทเหมือนกันนะครับ รวมส่งในเน็ตจะถูกกว่านะครับ ผมอันนี้ใช้ได้ทั้ง สองร้อยยี่สิบ และก็ สิบสอง โวลต์นะครับ ผมก็คือใช้ได้ทั้งใช้ได้ทั้งไฟไฟบ้านนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้งไฟแบตเตอรี่นะครับ นี่แบตเตอรี่เสียบเข้าตรงนี้นะครับ ผม สามารถเอาไปเปิดฟังในรถได้นะครับ นี่ อันนี้เป็น เอส ดี card นะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ โหลดมาเรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวแบตตรงนี้เป็นแบตรถรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หาซื้อได้ตามร้านช่างทั่วไปนะครับ รุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาต่างหากนะครับ อันนี้ซื้อมาแถวร้านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไฟนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเอาไว้เปิดเวลาแมลงมันบินมานะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นไฟชาร์จ ชาร์จในบ้านนะครับ ผมนี่ มีหัวชาร์จสามตัวนะครับ ชาร์จตัวไหนก็ได้ หรือจะใช้เป็นแบต ส่องกรีดยางหรือแบตอะไรก็ได้นะครับผม ได้อยู่ อันนี้เป็นฮอนนะครับ เป็นฮอนปาก ฮอนสามเก้านะครับหนึ่งร้อยวัตต์นะครับผมหนึ่งร้อยวัตต์ หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมถ้าสั่งในเน็ตก็ รวมส่งก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ทั้งหมดนี้ราคา ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อให้ดูนะครับ ตัว เอส ดี card นะครับตัวนี้ก็จะต่อ เข้าตรงนี้นะครับก็
แล้วก็
ตัวฮอนนะครับตัวฮอนจะเสียบเข้าด้านหลังตรงนี้นะครับผม ซึ่งเสียบได้สองข้างนะครับผม สำหรับขยายก็ใช้ได้ทั้งสองร้อยยี่สิบวัตต์แล้วก็สิบสองวัตต์นะครับผมอันนี้ อ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็สิบสองโวลต์นะครับตรงนี้จะเป็นสิบสองโวลต์นะครับผมนี่จะเป็นสิบสองโวลต์ตรงนี้จะเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเสียบเข้านะครับผมต่อเข้าแบตเลยนะครับ ปึ๊บ ต่อเข้าแล้วนะครับ ไฟก็จะโชว์นะครับผม แล้วก็ เร่งเครื่องได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟนะครับผม ก็สามารถ จับแมงกีซอนได้แล้วนะครับผมแค่นี้ก็ สามารถลุยได้แล้วนะครับผมใครที่สนใจก็ รู้ราคาแล้วก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม ถ้าใครมีแบตแล้วก็ลดลงไปอีกถ้าใครมีไฟแล้วก็ลดลงไปอีกก็ซื้อแค่สามตัวนี้นะครับผมสามตัวนี้ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแค่นั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ